สวัสดีวัยรุ่น เดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องสลัก สิบสอง สลัก สิบสาม นะครับผมบล็อกเครื่องตัวใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมว่าอะไรมีข้อแตกต่างยังไง แล้วก็ สมควรจะต้องใช้แบบไหนดีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างมาแล้วกัน ถือว่าชุดนี้ก็ถือว่าครบนะ อันนี้น้องเขาสั่ง เป็นสลัก สิบสาม ห้าสิบ มิลนะครับผม จากลูกเดิม standard ของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เป็นจาก สี่สิบเจ็ด มิลเป็น ห้าสิบ มิลนะ แล้วก็ถ้าเป็นอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะเป็นลูก standard ทันทีเลย แต่จะเป็นลูกกำลังอัด เพราะว่าลูกสูบเนี่ยมีความนูนโหนกอวบอุ่มอึมอันกว่าเดิมแน่นะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าต้องแต่งฝายังไงทำยังไงบ้างนะครับผม เพราะว่าอันนี้กรณีพิเศษเลยนะ มันจะได้ไขข้อสงสัยเรื่องสลักสูบบางคนถกเถียงกันเยอะเหลือเกินนะครับ โอเค อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาเฉพาะแล้วกัน จริงๆ แล้วมันมีชุดที่ว่าเต็มระบบกว่านี้เยอะแยะเลย แต่ว่าอันนี้อ่าให้ให้เป็นความรู้ด้วยเป็น guideline ด้วย อันนี้ไป ชลบุรีนะครับ นี่นะครับ ไปชลบุรีอีกแล้วครับท่านนะครับผม นะครับอ่ะก่อนอื่นก็แน่นอนนะครับ เสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบนะครับ มัน ขายเป็นชุดนะครับ เหมือนลูกสูบก็มีลูกสูบกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบอ่านั้นแยกขายให้ได้นะครับผมนะครับ บางคนถามว่าพี่อ่าลูกราคาเท่าไหร่ แล้วพอเราบอกพอพี่บอกราคาไปเสร็จเขาก็ถามว่ามีกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบมันมันต้องขายเป็นชุดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นของแต่งนะนะครับ นอกจากเราเบอร์ของแท้ ซึ่งของแท้มันมันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ลูกแท้กับลูกแต่งนะครับ ลูกลูกแต่งตัวนี้จบสุดอะแข็งเหนียวกว่านะครับ ผมเป็นกระโปรงเล็กนะกระโปรงทรงฟอสนะครับ แล้วก็มีคำถามว่า อ่าพี่ เสื้อลูกเนี่ย สมมุติรถผมมาป้ายแดงใหม่ๆเลยอ่ะผมจะทำห้าสิบมิลทั้งร้อยสิบไอทั้งร้อยยี่ห้าบล็อกครึ่งตัวใหม่เนี่ย ผมต้องเปลี่ยนเป็นสลักสิบสามไหม ผมจะพี่จะวงเล็บไว้ให้เลยว่า อ่าอยู่ที่กำลังเราแล้ว ถ้าแน่นอนใส่สลักสิบสามมันมีความทนโอกาสขาดมันน้อยกว่านะครับผม นะครับ แต่ถามว่าสลักสิบสองใช้ได้ไหมพี่ใช้มาโอ้เยอะ รถลูกค้าหลาย ๆ คนวิ่งข้ามภาคเลยนะนะครับผมวิ่งจากใต้ใต้สุดไปไปถึงภาคกลางวันนี้นะครับผมวิ่งจากกลางไปถึงเหนืออีสาน โดยสลัก สิบสองนี่แหละแต่ทำห้าสิบมิลเป็นรถ touring รถทริปด้วยซ้ำไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม แต่ทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งว่าพี่แล้วถ้ารถผมอ่ะปีร้อยสิบไอปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับผมหรือสองพันยี่สิบห้าปัจจุบันหรือจะเป็นทั้งร้อยสิบไอหรืออ่าร้อยยี่สิบห้าก็แล้วแต่หรือจะเป็นกลมก็แล้วแต่นะครับ มีคำถามว่าพี่แล้วรถผมอ่ะใช้มานานแล้วเนี่ยนะครับผมใช้มานานแล้วหมื่นสองหมื่นโลแล้ว ผม สามารถใช้ก้านสลักสิบสองได้ไหม มันใช้ได้แต่วงเล็บไว้ว่าโอกาสขาด แตกหักเสียหายมี แนะนำว่าถ้ารู้สึกว่าก้านคอนเขย่าแล้วเขย่าผิดปกติจากระยะเดิมแล้ว แนะนำว่า เปลี่ยนก้านเถอะนะครับผม ซึ่งหลาย ๆ คนก็โดนมาอีกว่าเปลี่ยนก้านแล้วอ่ ช่างเขาใส่สลักสิบสองให้แนะนำว่าซื้อก้านแต่งนะครับของที่ร้านมีก้านแต่งนะบางคนบอกต้องเอาก้านเวฟร้อยมั่งร้อยยี่สิบห้าเก่ามานู่นนี่นั่นมันต้องแปลงไงนะครับผมนะครับหลายๆอย่างมันต้องแปลงนะครับ แปลงด้านข้างของอ่าตีนข้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมสลักตีนข้อของก้านก็แล้วแต่นะครับแต่ผมจะบอกของของที่ร้านก็มีสลักสิบสามมิลตรงรุ่นเลยไม่ต้องเป็นดัดแปลงอะไรแล้วก็มีนะครับผมแต่ราคามันก็พันต้นๆน่ะนะครับผมมันก็จะจบกว่ามันแข็งกว่าเหนียวกว่านะครับผมยังไงอ่ะถ้าโคนเขย่าแล้วถ้าเราคิดว่าเราลื้อออกมาถอดแล้วเปลี่ยนเป็นสิบสามไม่ว่าจะเป็นรถเดิมหรือรถแต่งก็แล้วแต่แนะนำอย่างนั้นดีกว่านะครับผม นะครับทีนี้ก็อ่าแคมนะครับแน่นอนมันก็ต้องตรงรุ่นตรงสเปคของมันอยู่แล้วแหละแคมก็จะแพงกว่า standard นะครับผม เก้าร้อยบาทรวมส่งนะ standard หมายถึงว่าบล็อกเครื่องตัวเก่าเจ็ดร้อยบาทหลายๆรุ่นน่ะเจ็ดร้อยบาทหมดแหละนะครับผมแต่เป็นบล็อกเครื่องตัวใหม่มันจะแพงกว่ามีทุ่นแคมที่แพงกว่านะครับ สปริงวาล์วคู่นอกเนี่ย พี่บอกงี้ว่าบางคนว่าพี่ผมทำทำรถเนี่ยผมไม่เอาสปริงวาล์วได้ไหมอ่ะของผมมีอยู่แล้ว อ่าผมมีสปริงวาล์วลูกเดิมอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับลูกเดิมสี่สิบเจ็ดมิลจะทำเป็นห้าสิบใช่ไหมพี่จะบอกงี้ว่ามันใช้ได้ นะครับมันใช้ได้ แต่ว่ามันจะรับรอบได้หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าสปริงวาล์วของของพี่ที่ร้านเนี่ยสมมุติน้องทำลูกเดิมอ่ะต้องต้องต้องใช้สปริงวาล์วลูกเดิมถ้าทำห้าสิบมิลก็ต้องห้าสิบมิลห้าสามก็ต้องห้าสามพอเข้าใจ feel ไหมนะครับผมเพราะอะไรเพราะค่า K ของแต่ละสเปคเครื่องไม่เท่ากันนะครับผมการเก็บรอบของแต่ละสเปคเครื่องไม่เท่ากันบางคนบอกว่าเอ้ยงั้นผมก็ซื้อสปริงวาล์วที่มันรับรอบหมื่นสองได้เลยแล้วก็เอามาใส่ลูกเดิมใส่ได้แต่รถเราจะเหนื่อยเพราะรถเราไม่ได้มีกำลังมากขนาดนั้นพอเข้าใจ feel ไหมมันจะดึงจะหน่วงจะเหนื่อยนะผมรถมันจะไปทื่อๆนะครับผมนะครับไม่แวดขึ้นไปอ่ะนั่นคือข้อระวังของมันอ่าอันนี้คือให้เข้าใจนะ นะครับผมแล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งนี่หลายๆคนหลับกันมาเยอะแล้ว เห็นกันมันโคตรเยอะเลยและพี่ก็เตือนประจำเลยนะครับผมมีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะครับผมถามพี่ว่าพี่มีตอนแรกจะเอาเสื้อลูกพอพอรื้อออกมาเอาก้าพี่ก้านพังพอรื้อออกมาอีกรื้อลงมาข้างล่างอีกเอาพี่อ่ะปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งมีไหมพี่ของผมมันไม่ฉีดขึ้นหัวเนี่ยดูให้ดี ของเดิม standard ก็หลับได้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเช็คให้ดีพี่บอกเออนั้นน้องเช็คให้ดีดูทางเดินนู่นนี่นั่นอะไรให้ดีก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้เพราะน้องจะสั่งแต่เสื้อลูกในตอนแรกนะครับของยังไม่ได้ได้ทีแต่ว่าไปรื้อดูแล้วเออตรงนู้นตรงนี้เสียอะไรแบบเนี้ยน้องรื้อออกมานะครับปั๊มไม่ฉีดขึ้นบนนะปั๊มพังอีกต้องเปลี่ยนอีกไม่ฉีดความอุดตันนู่นนี่นั่นจะใช้ของเดิมเขาไม่ใช้แล้วเพราะว่าเออทำแล้วอะไรประมาณนี้แล้วอีกอย่างมันก็ทำส่งผลให้ก้านพังได้เหมือนกันนะอันนี้คือข้อควรระวังนะนะครับผมนะครับพวกเศษตะกอนพวกเศษผ้าคลัตช์พวกเศษยางเศษอลูมิเนียมอะไรพวกเนี้ยเศษเหล็กเศษอะไรมันมัน มันในเครื่องเนี่ยมันเสียดสีกันอ่ะมันมันสามารถจะสึกหรอได้นะครับอันนี้ก็ข้อควรระวังถึงจะมีผ้ากรองมันก็ทะลุผ้ากรองได้เด้อนะครับอย่าอย่านั่นไปนะเพราะว่าเศษมันอืมมัน มันเล็กเป็นอะตอมเลยมันเล็กจัดๆเลยนะครับอันนี้คือข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างและทีนี้ก็ถ้าจะทำห้าสิบเนี่ย อ่าถ้าเป็นร้อยสิบไออ่ะก็กรีดเบ้าฝาของเดิมเลยฝาเดิมๆเลยกรีดเบ้าฝาให้ได้ห้าสิบมิลนะครับ แล้วก็ ใบวาล์วเนี่ยจะล้างหน้าล้างหน้าใบวาล์วนิดนึงให้เหลือตัวหนังสือทั้ง ไอ ดี ไอ เสียก็ได้นะครับถ้าไปลงกลึงแล้วถ้ากรีดเบ้าฝาแล้วล้างหน้าใบวาล์ว ไอ ดี ไอ เสียนิดนึงกำลังสวยเลยเพราะลูกมีความนูนนะครับ ไม่ใช่แบนๆเรียบๆนะไม่ใช่เหมือนลูกเดิมนะมันมีความนูนอยู่นะ นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันมีความนูนเห็นไหม แล้วทีนี้ก็อ่ามีคำถามว่าพี่แล้วถ้าผมไม่ไม่หาลูกกลึงไม่ได้เราก็ต้องหาปะเก็นห้าสิบมิลอ่ะ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นห้าสิบมิลอ่ะ กรีดให้มันเอาปากกาเคมีเนี่ยกรีดให้เป็นวงกลมตรงเบ้าฝาแล้วก็แต่งให้สวยงามนะอย่าแต่งให้เสียนะไม่ใช่จากวงกลมกลายเป็นวงวงรีรูปไข่ไม่เอานะต้องให้ดีนะต้องเช็คให้ดีนะครับผมแล้วก็ในชุดของพี่แบบนี้สมมุติถ้าแบบนี้ ปะเก็นกระดาษ อ่ามันมีแบบเดี๋ยวนี้มันมีปะเก็นกระดาษด้วยนะของร้อยสิบไอสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยแนะนำว่าใช้ปะเก็นฝาทองแดงเดิมก็ไอ้ปะเก็นสังกะสีเดิมตีนเสื้อเดิมก็ได้ทากาวเอาหรือถ้ามันสึกหล่อแล้วนะถ้ามันปิ้นมันเริ่มแบบถลอกหรืออะไรเนี่ยทากาวบางๆฉ่ำๆบางๆเลยนะอย่าเยอะ นะครับผมแค่นั้นพอนะครับผมแล้วก็ใส่ไปหรือก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ปะเก็นฝานะครับผมก็แล้วแต่ จะจะจะยังไงจะใส่หรือไม่ใส่แต่ของที่ร้านมีให้นะของที่ร้านมีปะเก็นฝาปะเก็นฝาให้ด้วยนะครับผมปะเก็นกระดาษตีนเสื้อให้ด้วยนะครับผมหรือจะใช้ของเดิมที่เป็นสังกะสีก็ได้ที่เป็นตีนเสื้อก็ได้นะครับ ส่วนระยะวาล์ว ไอ ดี เสียตั้งอ่า ศูนย์จุดศูนย์แปด ทั้งคู่เลยหรือ ศูนย์จุดศูนย์หก ถ้าชอบเงียบแต่ถ้าเอาแรงเลยก็ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ทั้ง ไอ ดี เสียนะครับทีนี้มีคนถามว่าแล้วเรือนใช้เท่าไหร่ล่ะพี่ถ้าผมจะไล่แก๊สเก้าสิบห้าเรือนอ่ะจากแก๊สเก้าสิบห้า อี ยี่สิบ หรือ อี แปดสิบห้า ใช้ยี่สิบเจ็ดมิล ยี่สิบแปดใช้ได้ไหมได้แต่จะรอรอบนิดนึงนะเพราะเรือนมันมีความใหญ่นิดนึง ใช้ยี่สิบเจ็ดมิล นะครับถ้าไล่แก๊สเก้าสิบห้านะครับผมก็ใช้ยืนพื้นไว้เลยอย่างน้อยนะแก๊สเก้าสิบห้านะนะครับยืนพื้นไว้เลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกขึ้นนะอันนี้บอกให้ไลน์แต่ไม่ได้บอกแบบ ตรงเป๊ะนะเพราะว่ามันเป็นสูตรของที่ร้านนะเพราะว่ามันอยู่ที่แคมอยู่ที่หลายๆอย่างด้วยถ้าไล่ อี ยี่สิบอ่ะถ้าไล่ อี ยี่สิบ สมมุติไล่ อี ยี่สิบอ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับผมถ้าไล่ อี แปดสิบห้า เนี่ยก็ประมาณเดียวกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า ซีซี เหมือนกันนะครับก็ยืดหยุ่นประมาณนี้นะครับส่วนสเตอร์ยึดหน้าไว้เลยนะครับผม สำหรับรถ มีทรงนะมีลงล้อลงขอบก็ยึดหน้าไว้เลยสิบสี่นะครับผมยืนหลังไว้เลยนะครับยี่สิบเจ็ดไว้ก่อนได้เลยยังไงก็ตัดพับพับพับแน่นอนเดี๋ยวต้องลงสเตอร์แต่ว่าใส่ไว้ช่วง run-in ไงนะครับผมให้หลุด run-in ยังไงก็ขี่สนุกขี่สบายนะครับผมใส่แข้งเดิมได้เลยเสื้อนะครับผมก็สบายนะครับผมแล้วก็แรงด้วยนะครับผมส่วนระบบชุดคลัตช์มันต้องมีอยู่แล้วแหละนะครับผมแผ่นคลัตช์แต่งหรือสปริงคลัตช์แต่งก็มีนะครับผมของที่ร้านมีมีทุกอย่างมีทุกรุ่นแหละนะครับผมนะครับก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับตามสเปคเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือครบแล้วแต่นี่คือสิ่งสำคัญที่มันมันต้องดูดูทุกอย่างนะครับเพราะว่า หลายๆคนกังวลเลยกลัวจะทำลูกจะมี สุดหล่อจะพังด้วยนั่นผมบอกเลยถ้าทำแล้วของมันดีอ่ะของดีทำ มันมีแต่ความแรงนะครับผมความทนก็มีนะครับทนทานก็มีแต่ว่าการดูแลรักษาของเราก็ต้องเป็นด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำแล้วของดีของในเครื่องดีมาทุกอย่างขี่ตะบี้ตะบันขี่อย่างเดียวพอเริ่มมีเสียงอะไรดังเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยก็ขี่อย่างนั้นไม่ได้นะครับถ้าเริ่มมีเสียงอะไรดังผิดปกติจากเดิมจากที่ว่าทำวันแรกนะครับผมและที่สำคัญอะไรของที่ร้านอ่ะต่อจะให้ทำลูกขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ต้องเงียบไม่ดังกุกกักกุกกักไม่มีนะครับผมของที่ร้านอะถ้าประกอบถูกมั่นใจว่าประกอบถูกยังไงก็ต้องเงียบนะครับผมเงียบไม่ต่างกับรถเดิมอ่ะพูดพูดได้อย่างนี้เลยนะครับผมการันตีให้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันทดสอบ แม่นยำมาหมดแล้วใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำทุกอย่างนะครับผมเอาเป็นว่ามันจบในตัวของมันอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราต้องดูแลเป็นด้วยน้ำมันเครื่องก็ขยันถ่ายนะไม่ใช่ว่าใช้ถูกๆนะครับผมนะครับใช้ก็เกรดดีๆหน่อยก็ตามสเปคเครื่องยนต์นะนะครับผมถ้าสมมติสเปคห้าสิบมิลแบบนี้ก็เออ อ่า วาโอลีนก็ได้ของทั่วไปอะนะครับผมคัตตอนก็ได้นะครับผมอะไรก็ได้นะครับผมใช้ไปได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็อินโดโลก็ได้นะครับผมยิ่งยิ่งสนับสนุนเลยอินโดโลเนี่ยดีดีจริงพี่ test มาแล้วนะครับเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ดูให้ดีศึกษาให้ดีก่อนจะซื้อนะครับผมเพราะว่า ซื้อต้องใช้เงินนะนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญพี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับของใครได้ตามสเปคแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับเอาไปประกอบหาตัวเลขไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปทำอะไรแล้วประกอบเสร็จแรงได้เลยนะครับแค่นั้นนะครับก็ประมาณนี้ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อวัยรุ่นใครจะสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์ TikTok พิมพ์ว่าเพจช่างตู่วัดหานก็ได้นะครับ เพจช่างตู่วัดหาน WNracing ก็ได้หรือฝากติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่นะครับช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมก็ประมาณนี้โอเคและไปแล้วไปวัยรุ่นเดี๋ยวมาทำวิดีโอให้อีกแล้วกันบอกเลยเลยว่าด้านหลังเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบชุดอะข้างหลังผมเนี่ยรอบตัวเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะครับผมร้านจะเป็นกองขยะแล้วโอ้โหของเยอะมากนะครับผมโอเคจัดไปวัยรุ่น